สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมื้อนี้แม่สอน อยู่ที่ เมืองกราซเด้อค่ะ ประเทศออสเตรีย เดี๋ยวมื้อนี้แม่สอนสิพาไปเบิ่งจุดสำคัญสำคัญของเมืองนี่เนาะจ้ะว่า มีจุดไหนที่สวยงามและ เป็นน่าเที่ยวนะจ๊ะว่าสวยงามหรือว่า เป็นจุดเด่นของเมืองนี่เนาะจ้ะเดี๋ยวแม่สอนจะพาพี่น้องไปเบิ่งในเมืองเนาะจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ จุดเด่นสุดของเมืองนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Schlossberg Schlossberg คือวัง เขาวัง <laughs> ประมาณว่าเขาวังนะจ๊ะพี่น้อง เขาเรียกว่า Schlossberg เดี๋ยวภาษาสิพาพี่น้องขึ้นไปเด้อจ้ะ ขึ้นไปเขาสิเดินขึ้นไปเห็น พี่น้องเห็นคนยางน้อยๆอยู่ข้างบนว่าจ้ะ เดี๋ยวแม่สอนสิพายางขึ้นไปเด้อจ้ะ ปีที่แล้วแม่สอนกับยางทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งแล้วปีนี้มาอีก พายางอีกออกกำลังกายนะจ๊ะ โอ้ย ย่างขึ้นมาฮอดจุด พักชมวิว หอบแหกๆพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งความสูง
Und wie lange ist jetzt wieder weg?
หอนาฬิกาของ Schlossberg มีความเด่นสวยงามมองจากข้างล่างมาก็จะเห็นว่า นี่คือจุดที่เรามองเห็น นาฬิกาใหญ่ตั้งตระหง่าน อันนี้หอนาฬิกาจ้ะรอบๆก็จะมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด จุดนี้คือคนที่จะขึ้นลงด้วยการใช้ ลิฟต์เด้อจ้ะ ต้องซื้อตั๋วจากข้างล่างมา อันนี้คือคนจะลงจะขึ้นลิฟต์ก็ตรงนี้เลย โอเคค่ะ ขึ้นมาอีกสูงอีกจุดหนึ่งก็เห็น รอบเมืองกราซเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก อันนี้ก็เป็นทางลง รถรางนะจ๊ะพี่น้อง รถรางลง เดี๋ยว Mea Sorn จะพาลุ้นว่าขาลง Mea Sorn จะพานั่งรถรางหรือว่า ลงลิฟต์หรือว่าเดินนะจ๊ะ ถ้าเมื่อยหลายก็สิลง รถราง โอเค เดินต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่น แต่ยังไม่เห็นว่าตัววังคือจุดไหนนะจ๊ะ ยังไม่รู้ว่าตัวใดจุดใดคือวัง อาจจะโดน ทำลายหรือว่าผุพังไปตามกาลเวลานะจ๊ะ สรุปแม่เดินลงค่ะ ย่างลงพี่น้อง พาพี่น้องย่างลงเด้อจ้ะ เก็บบรรยากาศ สวยๆตามทางคือ เดี๋ยว Mea Sorn จะพาไปเบิ่งจุดอื่นนะจ๊ะ จุดอื่น หลายจุดอยู่จ้ะที่มันสำคัญสำคัญของเมืองนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเสียเวลาอยู่นี่โดนโพด ไปค่ะ สรุปลงมาแล้วค่ะ ลงมาถึงข้างล่างแล้ว ขาลงนะ สบายพี่น้องย่างสบายสบาย ขาขึ้นนะ หอบแหกๆ <laughs> หอบเลยจ้ะ เหนื่อย เดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ่งจุดต่อไปเลยจ้ะว่าจุด นี่มันที่สวยงามส่ำใด ไปเดี๋ยวไปกันเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ จุด ต่อไปที่ Mea Sorn จะพาไป ชมไปเดินผ่านเลยจ้ะ เขาให้เดินผ่านไหมเนาะให้เดินให้เดินเห็นคนเดินอยู่แล้วจ้ะ อันนี้คือจุดอีกจุดหนึ่งแล้วจ้ะ มันจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ ทึ่งสุดคือมันลอยอยู่กลางน้ำกลางแม่น้ำพี่น้อง คือคนเขาสร้างได้ วิจิตร สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูด้วยจ้ะแต่ จุดนี้ กับวังเนี่ยบ่ไกลกันนะจ๊ะพี่น้อง ย่างมาจากที่แม่สอนลงจากเขาเมื่อกี้นี่ก็ แค่2 นาที แค่2 นาทีก็ถึงแล้วจ้ะ นี่เลยค่ะแม่สอนจะพาไปเด้อ อันนี้เขาเรียกว่า Moorinsel มันเป็นร้านกาแฟเลยจ้ะ นี่เลยทางลง แม่สอนเคย มาเฮ็ดคลิปอยู่จ้ะหน้าร้อนปีที่แล้วนะจ๊ะจุดนี้แหละ แต่ปีนี้ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกเพราะว่า ปีที่แล้วนะน้ำขึ้นหลายกว่านี้พี่น้องน้ำขึ้นหลาย น้ำเกือบ ถึงสะพานที่สิย่างนี่เด้อจ้ะปีที่แล้วนะ เกือบถึงเลย แต่ปีนี้นะน้ำลงหลายเพราะยังบ่ถึงเวลาเนาะจ้ะเวลาหน้าฝน หน้าฝนก็สิน้ำหลายน้ำ พวกนี้มาจากภูเขาเพราะเมืองนี่มันภูเขาหลาย ชมได้แต่ภายนอก <laughs> เขาปิด นั่นก็เป็นร้านกาแฟ สวยงามค่ะ Moorinsel ชื่อ บ่รู้แปลว่าหยัง Insel ก็คือเกาะ แต่ Moor นี่คืออิหยังบ่พี่น้อง อยู่กลางน้ำเลยจ้ะ ปีที่แล้วแม่สอนพามาเนี่ยน้ำขึ้นหลายกว่านี้ ขึ้นหลายเลยแหละ อันนี้น้ำลง ไป เดินทะลุอีกฝั่งนี้ เดินจากฝั่งโน้นมาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง นู่นพี่น้องเห็นรถรางลงจากเขาป่ะจ๊ะ อันนี้ก็แปลก นี่คือแปลกคือจังมาจากโลกอื่นนี่ คือจังมาจากต่างดาวนี่พี่น้อง อันนี้เขาบอกว่า Kunsthaus Kunsthaus คืออย่างเนาะ Kunsthaus จะเป็นภาพ หรือเป็นงานศิลป์นี่แหละพี่น้อง ดูลักษณะอาจจะเป็นงานศิลป์ งานศิลป์บ่เข้าใจเนาะจ้ะพาพี่น้องเอาเบิ่งของแปลก ไปจ้ะ คือฝนจะตกแล้วพี่น้อง